สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับครูเจ๋งอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
แน่นอนพออยู่กับครูเจ๋งเราคุยเรื่อง math กัน แต่วันนี้ math ที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็น math ในระดับ A-Level อ่ะ
ครับ
ที่เราต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเป็น math A-Level ในใน ยู เค เนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราเลือกทำได้ว่าเราจะทำ Stat หรือ Mechanics
ใช่ครับผม
แต่ว่าในอังกฤษนะครับ ตอนนี้ A-Level เนี่ยรวมไปแล้วบังคับทำไปแล้วทั้งทั้ง
ใช่
Stat และ Mechanics
ครับผม
แต่ว่าในในบ้านเราคือใน International A-Level อะครับ ยังสามารถเลือกได้อยู่ว่าทำ Stat ทำ Decision หรือทำ Mechanics อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี้เราก็เลยจะมาคุยกันเน้นลงไปในเรื่องของ Stat
ครับ
นะครับสำหรับน้องๆที่ยังเลือกได้
ครับ
ว่าจะทำ Stat เอ่อ เอส หนึ่ง เป็นยังไง เอส สอง เป็นยังไงจะทำดีไม่ทำดี
ครับผม
แต่ซึ่งบางเรียนก็บังคับเนาะบางคราวเดียวก็เลือกมาเลยว่าคุณต้องทำเอ่อ
ใช่ใช่
พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ เอส หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยแต่บางเรียนก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอางี้เรามา assume case นี้ก่อนว่าถ้าเด็กเลือกได้ว่าจะทำ เอส หนึ่ง ก็ได้หรือไม่ทำ เอส หนึ่ง ก็ได้
ครับผม
ใครควรเลือก เอส หนึ่ง พี่
ครับ คืองี้นะครับ เอส หนึ่ง ใครควรเลือกเนี่ย โอ้โห เป็นการถามที่ตอบยาก ยากมากๆ
ครับ
ยากตรงที่ว่าเด็กของเราเนี่ยต้องรู้ว่าเป้าหมายตัวเองก่อนว่าเด็กของเราจะเรียนทางด้านสาขาไหน
อ่าโอเค
ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเด็กบอกโอ้โห ครูครับผมชอบ Economics มากๆเลย
จะไปทาง economics
อย่างเงี้ยควรเรียน Statistics ใช่ Economics คือเขาจะทำ
เพราะ A-level ต้องเริ่มชัดแล้ว A-level มันต้องเริ่มชัดแล้ว
research เยอะ
ครับ
ครับ ประเด็นต่อไปนะครับ เด็กที่สมควรที่จะเรียนต่อไปก็คือทางด้านพวก Biochem อ่า
ที่ต้อง research นั่นแหละ
เกี่ยวกับใน research step ต่อไปคือทางด้านของสาย medical science
อ่า medical science
พวกหมอทั้งหลายแหละเช่น
เอาง่ายๆ
หมอฟัน
ถามตัวเองว่าถ้าถ้าเราต้อง research เนี่ย
สัตวแพทย์หมอรักษาคนใช่
เรียน stat เถอะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
นะเอส หนึ่ง มีหน้านั่นก็คือผมว่าทำไมที่อังกฤษเขาเรียกว่ารวมไปแล้ว
ใช่คือเขารวมเพื่อให้เด็กมีความรู้ไม่ว่าคุณจะเรียน
อ่าเลือกไม่ได้แล้วต้องเรียน
engineer หรือคุณจะไม่เรียน engineer
อืมโอเค
เขาก็ต้องรวมความรู้ว่าให้เด็กมีพื้นฐานในระดับในการเรียนที่สูงขึ้น
โอเคงั้นเรามาพูดถึง
ครับผม
เอส สอง บ้าง
ครับผม
เอส สอง เนี่ยถ้าเด็กทำ Further Math
ครับ
ยังไงก็ต้องทำหลบไม่พ้นนะแต่ถ้าสมมติว่าเกิดเด็กสามารถเลือกได้
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ว่าจะทำ เอส สอง ดีไม่ทำ เอส สอง ดี
ครับ
อ่าครูเจ๋งลองอธิบาย
คือ
ภาพรวมของเอสสองว่ามัน
ได้ครับคืองี้นะครับ S
ยากกว่า เอส หนึ่ง ไหมหรือว่ายังไง
เอสสองเนี่ยเนื้อหาไม่ได้ยากกว่า เอส หนึ่ง เลย เพียงแต่ว่า
อ่าไม่ได้ยากกว่า
ผมจากประสบการณ์ของผมเนี่ย ผมต้องอธิบายก่อนว่า เอส สอง เนี่ยเราจะแบ่งเนื้อหาใหญ่ๆเป็น Stat Hypothesis Testing กับ Stat ที่เป็น Interval
อ๋อ
หรือพูดง่ายๆก็คือในเชิงของ Statistics เนี่ยก็คือ Stat Inference กับ Stat ที่เป็น Hypothesis Testing
สังเกตว่ามันเริ่มลงลึกไปในเรื่องการ research ลึกขึ้น
ใช่จะเรื่องของการ research เยอะขึ้น เช่นสมมุติว่าการสมมุติการทดสอบสมมุติฐาน
ครับ
อันนี้พูดถึงการ hypothesis นะครับ
ครับ
ซึ่งสมมุติฐานเนี่ยอาจจะแบ่งเป็น Pop one population หรือ two population อะไรก็แล้วแต่
อ๋อโอเค
เพียงแต่ว่าถ้าเป็น interval มันก็จะแบ่งเป็น one interval หรือ one population
ครับ
หรือ step ต่อไปก็เป็น two interval หรือ two population
โอเคครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วการที่เราจะหาประชากรแบบว่าเป็น population เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะหาได้
อืม
แต่ว่าในเชิงปฏิบัติจริงๆ คงไม่มีใครที่จะแบบว่าเช่นสมมุติว่า county เนี้ยมีอยู่ หนึ่งพัน คน
อืม
อ่า คงไม่มีใครเก็บข้อมูลทั้งหนึ่งพัน
ทั้งพันคน
คน แล้วก็ต้องมีการ sampling ข้อมูล
หรือปลาทั้งหรือปลาทั้งสระน้ำเงี้ยเราคงไม่มาจับทุกตัวมาไอ้ที่อ่า
ใช่คงไม่มีการจับทุกตัว คงจะมีการสุ่มขึ้นมา แล้วก็มีการจับขึ้นมาไว้
เริ่มทำ sampling
เราจะใช้วิธีการเลือกแบบไหน
อ่า
ใช้ sampling แบบไหนแบบโควต้าหรือแบบ
ครับ
convenience หรือแบบ judgment อันนี้คือแล้วแต่
อ่า
research แล้วครับ
จริงๆนี่มันเริ่มลงลึกไปในเรื่องของการ research
ใช่ ใช่ลงเรื่องเรื่องการ
อ๋อ
research
โอเคเพราะฉะนั้นเป็นวิชาที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ
สำหรับใครที่
สนใจ research
research หรือรู้ว่าคณะคอร์สที่เราต้องเรียนเนี่ย
มี research ไหม
มันมี research แน่ๆนะครับ
ใช่แต่ว่าถ้าใครไม่รู้ว่าคอร์สที่เราต้องเรียนต้องมี research ไหม
อืม
ผมก็เลยแนะนำว่าคุณจะต้องเรียนเพราะว่าถึงแม้ทั้งคุณจบมาคุณไปทำงาน สิ่งแน่ๆที่คุณหนีไม่พ้นก็คือ research
อืม
ยังไง research ก็ต้องครอบคลุมทุกสาขาวิชา
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะ research โดยใช้ methodology ใน math methodology ใน stat หรือคุณจะใช้ description analysis ก็ได้
ครับ
description analysis คืออะไร คือการเขียน research แบบการเขียนพรรณนาโวหาร
ครับ
ซึ่งผมมองว่า S
อันนั้นมีใน เอส สอง ป่ะพี่
ใช่ไม่มีครับ
อันนี้ยังไม่มียังไม่ถึงโอเคโอเคครับ
ใช่ใช่ไม่มี คือในส่วนใหญ่จะอยู่ใน เอส สาม ในเรื่องของการ sampling distribution มากกว่า
อืมคือถ้าถ้าเด็กเลือก Fermat
ใช่
แล้วเริ่มลงลึกไปใน เอส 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 เนี่ยก็คือน่าจะไปทางพวกแบบ
ใช่
อะไรนะ Economics
economics ใช่ economics finance อะไรได้อยู่
อ่าโอเค อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นก็ก็ถ้าใครมั่นใจว่าจะไปเลือกคอร์สทาง Economics แน่ๆ
ใช่ครับ
เลือกสาย stick กับสาย S ไว้เลย
ใช่ถูกต้อง
ได้ใช้แน่ๆนะครับ
ใช่ economics finance medicine หรือแม้กระทั่ง dentist ก็เลือกได้
อ๋อโอเคได้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่
ใช่ ใช่ครับผม
สามารถเลือกโมดูลในการสอบได้สำหรับ Math A-Level หรือ International A-Level นะครับถ้าน้องๆมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถนัดเข้ามาคุยกับ
ได้ครับ
consult ได้เลยนะครับผม